กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ channel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูกันอีกเช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องนี้มาแนะนำให้ดูนะครับ ชื่อว่า The Man from Earth นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่า
In 3 days, the entire body.
คนอมตะฝ่าหมื่น ปีนะครับ
In 7 years.
ก็เป็นหนังนอกกระแสอีกเรื่องหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นหนังนอกกระแสระดับตำนานเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นหนังนอกกระแสระดับตำนานเนี่ยเพราะว่าเรื่องเนี้ย เป็นหนังที่ทำออกมาในปี 2007 นะครับ ก็นานนิดหน่อยนะ ไม่ได้ทำออกมาเพื่อฉายในโรงนะครับ แต่ว่าทำ ส่งตรงเข้ากับตลาดวิดีโอนะครับ แล้วก็ได้รับการ ชื่นชมแล้วก็เสียงวิจารณ์จาก ผู้ชมเป็นอย่างล้นหลามนะครับ สำหรับ The Man from Earth นะครับ หรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะครับ อย่างที่ผมทำไว้ในภาพปกนะครับว่าเรื่องนี้ เป็นหนังที่ได้รับคะแนนจากเว็บไซต์มะเขือเน่าอย่าง Rotten Tomato นะครับไปถึง 100 คะแนนเต็มนะฮะย้ำนะครับว่า 100 คะแนนเต็มนะฮะ ซึ่งหนังที่ได้รับคะแนนระดับนี้เนี่ยในโลกนี้เนี่ยมันมีไม่กี่เรื่องนะครับ แล้วก็ The Man from Earth เรื่องนี้ ได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็มหนึ่งในนั้นนะฮะ สำหรับ The Man from Earth หรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะครับ นอกจากจะได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็มจากเว็บไซต์ Rotten Tomato แล้วจากเว็บไซต์ IMDb ก็ได้ไปถึง 7.9 นะฮะแต่ว่าคะแนนจากผู้ชมนะของเว็บไซต์ Rotten Tomato นะได้ไป 85 นะที่ผมคิดว่าได้ไปคะแนนไปแค่ 85 เนี่ยน่าจะมีประเด็นตัวหนังนะมีประเด็นเกี่ยวกับศาสนานะครับ ซึ่งประเด็นเนี้ยมีความละเอียดอ่อน แล้วก็อาจจะกระทบจิตใจใครๆหลายคนนะฮะจึงได้คะแนนไปแค่ 85 โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะฮะน่าจะได้สัก 90 อัพนะฮะและเรื่องนี้เนี่ย The Man from Earth เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยดูนะ รีบหามาดูอย่างด่วนที่สุดนะ ย้ำว่าด่วนที่สุดนะฮะถึงแม้ว่าดูคลิปผมยังไม่จบหรือว่าดูจบก็ตามนะ ใครเห็นคลิปนี้นะ รีบไปหามาดูด่วนที่สุดนะ เพราะว่าถ้าใครตายก่อนแล้วไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าเสียดายคนตายไม่ได้ดูเลยนะเรื่องนี้นะ The Man from Earth หรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะ เป็นหนังที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเลยนะ เป็นหนังที่ เป็นหนังแนวประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ศาสนาและปรัชญานะ ที่ดีที่สุดย้ำว่าดีที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งเลยนะ ถ้าใครยังไม่ไปดูยังไม่เคยดูเนี่ยรีบหามาดูนะ ตอนนี้ยังมีเพราะว่าแผ่น DVD หรือว่าในมีฉายใน Netflix ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะฮะ The Man from Earth หรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะอย่างที่บอกนะว่าเป็นผลงานในการกำกับของ Richard Schenkman นะ แต่ว่าคนที่ได้เครดิตไปจริงๆเนี่ยก็คือ Jerome Bixby นะ เพราะว่า Jerome Bixby เนี่ยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้แล้วนะแล้วก็ได้เขียนบทเอาไว้ตั้งแต่ปี 1960 โน้นแล้วนะแต่ว่าเขียนบทมาอย่างยาวนานมากนะมาเสร็จเอาในวาระสุดท้ายชีวิตของแกนะในเดือนเมษาปี 1998 นะ ก็เป็นเวลายาวนานมากนะ ซึ่ง Jerome Bixby เนี่ยเขามีชื่อเสียงมาจากการเขียนบทในหนังในตำนานอย่าง Twilight Zone กับ Star Trek นะครับ แล้วอีกประมาณ 8-9 ปีต่อมาเนี่ย Richard Schenkman นะในปี 2007 นะก็เอาบทของแกเนี่
Yeah, the pancreas turns over cells every 24 hours, the stomach lining in 3 days, the entire body.
ย บทหนังของแกเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์นะ ชื่อ The Man from Earth นะตามที่แกได้เขียนเอาไว้นั่นแหละ
In 7 years when the process falters.
ก็เรื่องนี้ใช้งบไป 200,000 เหรียญ US นะฮะแต่ว่าเป็นหนังที่ส่งตรงเข้ากับตลาดวิดีโอผมจึงหายอด รายรับไม่ได้นะแต่คิดว่า ด้วยกระแสขนาดนี้คะแนนขนาดนี้เนี่ย น่าจะทำยอดขายแบบถล่มทำลายเหมือนถูกหวยเลยนะฮะ ในส่วนของนักแสดงนะครับก็ประกอบไปด้วย David Lee Smith นะฮะในบทจอห์นออลแมนนะครับสำหรับ David Lee Smith นะฮะก็เป็นเจ้าพ่อหนังทีวีซีรีส์มาอย่างยาวนานนะฮะเรื่องนี้ก็ได้มาเป็นพระเอกแล้วก็เป็นตัวแบกเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะฮะ Annika Peterson นะในบทแซนดี้นะฮะและ Alexis Thorpe ในบทลินดานะฮะ Ellen Crawford ในบทอีดิทนะฮะ John Billingsley ในบทแฮร์รี่นะฮะ Richard Riehle ในบทดร.วิลกรูเบอร์นะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นดาราอาวุโสอย่าง Tony Todd นะฮะในบทแดนนะฮะแล้วคนสุดท้ายคือ William Katt ในบทอาร์ตนะฮะ ทั้งหมดนี้นะฮะตัวละครทั้งหมดดาราทั้งหมดนี้นะก็เป็น คนที่รับบทสำคัญนะฮะแล้วก็มีบทบาทเกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ The Man from Earth นะฮะหรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะฮะก็เป็นหนังแนววิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ศาสนาและปรัชญานะที่ตัวหนังทั้งเรื่องมีแค่บทสนทนาอยู่ในห้องแคบๆห้องหนึ่งนะในบ้านหลังหนึ่งนะฮะโดยรวมๆเนี่ยฉากโดยรวมเนี่ยมีประมาณ3ฉากนะแล้วก็ฉากหลักอีก1ฉากนะครับ ฉาก3ฉากเนี่ยที่ผมบอกนี่ก็คือมีฉากในบ้านนอกบ้านแล้วก็บนถนนนะฮะ
You know what could happen?
แต่ว่าฉากหลักๆเนี่ยมีฉากอยู่ฉากเดียวนะคือฉากในบ้าน
24 hours, the stomach lining in 3 days, the entire body.
นะฮะ ก็คือตัวละคร ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่กันในบ้านในห้องแคบๆนะฮะแล้ว
In 7 years, the process falters.
ก็คุยกันนะ ฮะ
Now the cork.
แต่ว่าบทสนทนาเนี่ยผมบอกตรงนะว่า มันจะทำให้คุณนะไม่อยากลุกจากที่นั่งนะแล้วก็ไม่อยากพลาดจากหน้าจอแล้วก็ย้ำนะว่าไม่อยากพลาดจากบทสนทนาแม้แต่ประโยคเดียวหรือว่าแม้แต่คำเดียวนะฮะฟังชัดๆนะฮะไม่อยากพลาดอย่าพลาดเลยนะฮะบทสนทนาแม้แต่ประโยคเดียวหรือว่าคำเดียวเลยนะเพราะว่า บทสนทนาเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีประโยชน์มากนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลุ้นไปกับตัวหนังนะผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครนะอยากพลาดเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันไม่ใช่หนังแอคชั่นหนังอะไรนะแต่เป็นหนังที่มีการสนทนานะเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ศาสนาและปรัชญานะที่แต่ว่าอย่างที่บอกนะบทสนทนาเนี่ยมันทำให้เราลุ้นระทึกตลอดเวลานะย้ำนะว่าลุ้นระทึกตลอดเวลานะ พลาดไม่ได้นะด้วยประกันทั้งปวงนะครับ ก็แนะนำให้ดูนะครับสำหรับ The Man from Earth หรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะครับเรื่องนี้ก็ใช้งบไป 200,000 นะแต่ว่า 200,000 เหรียญ US นะแต่ว่าในส่วนของรายรับเนี่ยผมหาข้อมูลไม่ได้นะเพราะว่าเป็นหนังที่ส่งตรงเข้ากับตลาดวิดีโอนะครับก็เลยหารายรับยากหน่อยนะฮะ story ของเรื่องนะครับก็จะพูดถึงตัวละครอย่างจอห์นโอแมนนะที่รับบทโดย David Lee Smith นะฮะซึ่งจอห์นโอแมนเนี่ยเขาเป็นครูแล้วก็เป็นนักวิชาการนะที่สอนอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับมาวันหนึ่งนะเขาจะย้ายบ้านนะฮะหรือว่าย้ายที่ไปอยู่ที่ใหม่นะฮะ
24 hours, the stomach lining in 3 days, the entire body.
เขาก็เลยนัดเจอ เพื่อนๆของเขาที่เป็นครูแล้วก็นักวิชาการด้วยกันนะ
7 years, when the process falters.
ฮะ ประมาณ 7-8 คนนะมาที่บ้านเขาเพื่อเป็นการจัดปาร์ตี้เล็กๆแล้วก็เป็นการอำลาเขาด้วยนะครับ
He could duck decay.
แล้วก็เมื่อเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยที่เป็นครูแล้วก็นักวิชาการเนี่ยมาถึงบ้านเขานะเขาก็เริ่ม เล่านะเริ่มบอกนะครับว่าตัวเขาเนี่ย อยู่บนโลกใบนี้นะมาแล้ว 14,000 ปีนะหรือว่ามีอายุมาแล้ว 14,000 ปีนะนี่นะฮะจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะของการสนทนานะ สุดลึกลุ้นระทึกนะที่แฝงไปด้วย วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์แล้วก็ศาสนาและปรัชญานะครับ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องนะผมก็จะบอกคร่าวๆแค่นี้นะฮะพูดมากเนี่ยจะเป็นการสปอยเองนะฮะก็แนะนำให้ไปดูดีกว่านะครับ
Man to make his word clearer.
The Man from Earth นะครับหรือว่าคนอมตะฝ่าหมื่นปีนะครับก็การันตีด้วย100คะแนนเต็มจาก Rotten Tomato นะแล้วก็79คะแนนจาก IMDb นะฮะก็เป็นหนังระดับ คนเสียดายคนตายไม่ได้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ย้ำนะครับว่าถ้าใครยังไม่เคยดูนะรีบหามาดูด่วนนะด่วนที่สุดด้วยนะฮะ แล้วก็เกร็ดน่ารู้อีกอย่างหนึ่งนะที่ลืมบอกไปก็คือเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยกล้อง Panasonic DVX 100 นะเพียง2ตัวนะครับ ซึ่งกล้อง Panasonic DVX 100 เนี่ยเป็นกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ขนาดเล็กนะที่ นักถ่ายทำภาพยนตร์อิสระเนี่ยเขาจะ นิยมใช้กันนะครับ
You know what could happen? Yeah, the pancreas turns over 24 hours.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ
Rebuilds the entire body.
ฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะฮะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครมีจิตเมตตาจิตศรัทธาให้กับผมก็ฝาก
Process falters. Perfect renewal will work.
กดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างผมอย่างมากมายนะฮะโอเคครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
Duck.